โตรู้หรือเปล่าเนี่ยกำลังจะมีน้องครับ
รู้
แล้วดูรู้หรือเปล่าผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
รู้ได้ไงนี่พ่อให้ดูอะไรนี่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 เคยเห็นเปล่าน้องในท้องแม่ครับน้องในท้องแม่เต้นตุ๊บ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 เลยนี่เห็นไหม ดูดิดูดิ อันนี้หัว อันนี้ตัว เห็นปะเคยเห็นปะครับ
อันนี้หัว
เออนี่หัว
ตัวขาขา
นี่ตัวโตเคยเห็นปะ
ไม่เคย อันนี้มือมือแล้วก็ขา
มือใช่ใช่เออดูออกด้วยเหรอ ดูออกด้วยเหรอครับ
ขาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเต้นตึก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 ดิ นี่มือนี่มือมั้ง นี่หมอชี้มือให้ดู ไหนหัว
นี่หัว
อืมโตเคยเห็นไหมครับแบบเนี้ย ปึ๊บแล้วหมอเขาจะ snapshot ให้ดูเนี่ยน้องโตที่จะเกิดมาเนี่ย
ดิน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 
เฮ้ย ดิ้นด้วยที่ดิ้นที่ดิ้นเนี่ยดิ้นไงดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เฮ้ย
เกิดมาเจอโตแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบสี่มิติ เนี่ยสีเนี้ยเป็นสี่มิติจะเห็นหน้าน้องเนี่ย นี่มีหน้าเห็นหน้า
มือเอ้ยขยี้ตาอยู่
เออมือขยี้ตาอยู่ เคยเห็นไหม เฮ้ย เขาอาจจะคันตาก็ได้น้องสิงโตชื่ออะไรตั้งชื่ออะไรนะโตตั้งชื่อน้องว่าอะไรนะ
ไมโล
ไม ไมโลคิว ไมโลโอเย เคยเห็นไหมเนี่ยโตอะ
ไม่เคย
อันนี้หมอเขาถ่ายให้ดูอยู่ว่า เป็นแบบไหน
ทำไมต้องปิดไฟด้วย
อ้าวมันจะได้เห็นชัดๆไงลูก
ตอนคลอดนี่คลอดแล้วเหรอ
ไม่ตอนโตเด็กๆอ่ะโตก็อยู่แบบนี้แหละรู้ป่ะ ตอนโตเด็กๆอ่ะพ่อก็ไปดูโตแบบนี้แหละโตโตเป็นยังไงนะตัวน้องมีแขนขาครบไหม มี จุบุตหรือเปล่า <laughs> รู้จักว่าจุบุตอ่ะ
จ้ะ
เนี่ยหมอก็จะให้ดูอย่างเงี้ยปุ๊บอ๋อมีหน้าอย่างนี้นะมีมีนู่นนี่นั่นนะอืม
มีจุบุด้วยไหม
อะไรจุบุไม่ใช่แล้วอืม นี่นี่นี่หมอซูมชัดๆเลยนี่ นี่เห็นป่ะเห็นป่ะนี่ปาก นี่ตา แต่ว่ายังมองไม่เห็นว่าผู้หญิงหรือผู้ชายดิ สิงโตมองหาหาจุบุจุบุหน่อยดิ
มันต้องเห็นจุบุจุบุก่อน
ใช่ไหมถึงเฮ้ยนี่หรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยหรืออาจจะเป็นขาหรือเปล่านะ
เฮ้ย จุบุจุบุชัดๆ
ไม่ใช่นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นขาก็ได้ อาจจะเป็นขาก็ได้นะ
น้องเล่นท่ายาก
<laughs> เดี๋ยวมีท่ายากท่าง่ายเดี๋ยวฮะ
ดูดิน้องเล่นหน้าตาย
มีท่ายากท่าง่ายด้วยเหรอ
อันนี้กล้องใครอ่ะ
นี่ไม่ใช่กล้องอันนี้เป็นเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องอัลตราซาวด์อืมของหมอ เครื่องอัลตราซาวด์ของหมอ นี่เห็นดิ้นไหมเห็นดิ้นไหม ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว นี่นี่หมออันนี้ตอนนี้หมอเขาให้ฟังเสียงหัวใจน้อง ตึกตึกตึกโอเคเต้นเป็นจังหวะตึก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 เลย
ตึกตึกตึก
ตอนตอนตอน ตอนโตหมอเขาให้ทำแบบนี้แหละฟังเสียงหัวใจว่าโอเคการเต้นหัวใจดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่หมอ ชี้จุบุจุบุให้ดูอ่ะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะ ก็หมอเขาบอกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จูบุจูบุมีแน่นอน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้ประมาณสามเดือนก็ยังไม่เห็น
จูบุจูบุ
เฮ้ย <laughs> ยังไม่เห็นชัดไงอืม เราก็ค่อยๆดูหมอก็ค่อยๆดูไป พอดูดิ นี่ไงชัดละนี่ไงชัดละ เห็นไหม ที่ที่หมอให้เห็นแบบชัดๆเลยอะ เนี่ยนี่มือมือมือ
หน้ามือหรือ
ซน ซน
จูบุจู
มืออันนี้อันนี้ตัวอันนี้
มันเหมือนจูบุจูบุมากกว่า
อืม นี่ไงที่หมอก็ชี้ดูอ่ะ
นี่จูบุจูบุ
อันนี้อันนี้มือบังมือบังแต่นี่หมอก็ชี้ดูตรงนี้ใช่หรือเปล่านะเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 แหลมแหลมออกมาเนี่ย
เนี่ยแหลมแหลมแหลม
อันนี้ชี้ที่หัวละ สาวที่หัวละ
เอาใหม่แหลมแหลมอยากดู
น้องดิ้นมากเลยอ่ะ
เนื้อแบบอย่างดิ้นเลยเลย
อืม
ดิ้นดิ้นดิ้นของดิ้นของดิ้น
สิงโตอยากไปดูที่โรงพยาบาลไหม อยากไปดูไหมแบบเนี้ยกล้องแบบเนี้ยอยากไปไหมครับ
ตึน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 
อืม คราวหน้าพ่อจะได้พาโตไปด้วย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ กลัว ตอนโตเด็กๆโตก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่เอา
อืม อยู่ในท้องแม่นี่แหละ
เอา
ไม่ใช่เขาจะจับแม่นอนเขาจับแม่นอนนอนแบบนี้ดินอน เขาจับแม่นอนนอนนอนไปดินอนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีอ่า พลาสติกอันนึงแล้วก็เปิดท้องเปิดท้อง น้องอยู่เนี่ยเขาก็จะคลึงท้องให้ดูไอ้นี่มันก็เป็นเหมือนกล้องอะในมือเขาก็เป็นเหมือนกล้องดูว่าน้องอยู่ตรงไหนอะไรไหนไม่เจ็บ
แต่มันยังไม่ครบนะ
ไม่ใช่เดือนหน้าน้องก็จะตัวใหญ่กว่านี้แล้วอยากไปดูไหมล่ะ
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวจะลองขอหมอดูว่าได้ไปหรือเปล่าโอเคไหมครับ
ครับนั้นเดี๋ยวคอยติดตามน้องผมด้วยนะครับ
ครับผมไปดูได้หรือเปล่า
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ครับ โอ้โหเจ๊ยังอยู่นี่ครับผม